สวัสดีทุกคนด้วยครับ วันนี้จะมาแนะนำมือถือ iPhone มือ สอง ไม่เกิน หมื่น นะครับ ในการเล่นเกม Genshin Impact Patch ห้าจุดศูนย์ ที่กำลังจะเข้าในเร็วๆนี้ว่ามีตัวไหนกันบ้างมาดูกันเลย เริ่มจาก iPhone เอส อี สอง ครับ ตัวนี้ถ้าพูดถึงตลาดมือสองเนี่ยถือว่าเป็นตัวที่คุ้มมากสำหรับคนรักความแรงในราคาถูก เพราะว่าไส้ในเขาให้มาเป็น เอ สิบสาม Bionic พร้อมแรมสามกิก ปัจจุบันถึงตัวอายุชิปน้องเขาเนี่ยจะเยอะนะ แต่ก็ยังเล่นเกมไหวอยู่ ส่วนตัวข้อเสียเนี่ยก็จะติดกับแค่จอเล็กแล้วก็แบตเตอรี่ที่ไม่เกิน สองพันสามร้อย มิลลิแอมป์นะครับ และก็ดีไซน์เนี่ยก็ยังได้ดีไซน์เก่าอยู่นะ ราคาอยู่ประมาณ สี่พัน ถึง หกพัน นะครับ มือสอง ตัวต่อมาครับก็จะเป็น iPhone เอส อี สาม ครับ ตัวนี้รุ่นรถเล็กแต่เครื่องในเป็นรถแข่งนะครับ โดยตัวนี้หน้าตาเหมือนกับทุกประการของ เอส อี สอง เลย ต่างกันแค่ชิปกับแรมครับ ที่แรงโคตรโคตรหรือเรียกได้ว่ารุ่นที่ผมหยิบมาพูดทั้งหมดในราคาตัวนี้ถือว่าแรงสุดแล้วนะ โดยมันมาพร้อมกับชิป เอ สิบห้า Bionic ที่เหมือนกับ iPhone สิบสาม เลย แรมก็ให้มาถึงสี่กิก ถือว่าเยอะนะใน iPhone บอกได้เลยว่าใครซื้อเครื่องนี้ได้ความแรงไปตบ iPhone สิบสาม ได้เลยนะ ตัวต่อมาครับก็เป็น iPhone สิบเอ็ด นะครับ เราก็มาถึงตัวที่สามกันแล้วนะสำหรับในคลิปนี้ ตัวที่สามผมจะแนะนำเป็นตัว iPhone สิบเอ็ด นะ ถือว่าเป็นตัวสเปคกลางๆ ไม่ได้ดีมากในความแรง แต่ได้เรื่องจอใหญ่กับแบตที่อึดมากมาแทนนะ ใครซื้อตัวนี้ไปในราคานี้ก็จะได้เรื่องของจอใหญ่ที่จอเขาเนี่ยจะมาพร้อมขนาด หกจุดหนึ่ง นิ้วกับแบตเตอรี่ สามพันหนึ่งร้อยสิบ มิลลิแอมป์นะ ตัวอื่นเนี่ยสู้ไม่ได้อย่างแน่นอนนะ ทั้งใน rate ราคานี้ที่ผมพูดมานะ ส่วนตัวนี้เนี่ยที่ผมพูดมาเนี่ยความแรงมันก็มาพร้อมกับชิป เอ สิบสาม แรม สี่ นะ ถือว่าไม่ได้แรงมากสุดๆในแล้วในสมัยนี้ แต่ก็ยังเหลือเหลือและก็ยังเหลือๆสำหรับการเล่นเกมนี้นะครับ ส่วนราคามือสองเนี่ยอยู่ประมาณ เจ็ดพัน ถึง หนึ่งหมื่น บวกลบกันเอานะครับ ตัวสุดท้ายครับที่ผมจะมาแนะนำในวันนี้ก็จะเป็น iPhone สิบสอง mini นะครับ น้องรุ่นเล็กแต่แต่งตัวเหมือนรุ่นพี่อย่าง iPhone สิบสอง ตัวปกติเลยนะ คือเรียกได้ว่าอะไรที่เป็น สิบสอง ตัวนี้ก็เป็นเหมือนตัวพี่เขานั่นแหละ แต่ต่างกันแค่ขนาด โดยตัวมันมาขนาดแบบเท่า เอส อี เลย แต่ได้จอสัดส่วนใหม่ที่มาแบบเต็มจอ แถมยังได้จอ โอ แอล อี ดี ในราคาที่ไม่เกินในเรทราคาที่ผมกล่าวมาอีกด้วย ส่วนความแรงตัวนี้มาพร้อมกับชิป เอ สิบสี่ ที่เป็นรอง เอ สิบห้า นิดหน่อย แรมเครื่องก็ให้มาถึง สี่ กิก ส่วนแบตเตอรี่ก็มากกว่า เอส อี นิดนึง แต่ผมจำมิลลิแอมไม่ได้นะ เดี๋ยวผม insert รูปให้ ส่วนราคาเนี่ยก็อยู่ประมาณ เจ็ดพันเก้าร้อย ถึง หมื่น หนึ่งหมื่น นะครับ บวกลบกันเอานะ นี่ก็คือ iPhone ทั้งหมดนะครับที่ผมได้พูดกล่าวมาในมุมมองของผมนั้นในช่วงราคาที่ไม่เกิน หมื่น นะ มือสอง ใครที่ใช้รุ่นไหนหรือจะซื้อก็สามารถคอมเมนต์มาได้ครับ ส่วนคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ